นู่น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 
เออ
แขนนี่
ทำไมอ่ะ
ยังจะลำอ้อยเลยเนี่ยฮะ
เอาละลูกอัศนัยเพื่อเป็นการเสียเวลานะลูกนะพ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระกุมารของเจ้าเขามีชื่อว่าราณีอยู่ทางด้านขวามือพ่อราณีกราบเสด็จพี่อัศนัยสิลูก
เฮ้ยเฮ้ย หันนุมา
ลำเยอะไปไหม
หม่อมฉันดานีถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยเบค่ะ
น้องราณี
เป็นครั้งแรก
มือเขาสวยมากเลยนะ
ที่ทั้งสองได้พบปะเจอเจอ ด้วยความลืมตัวว่าตัวเองนั้นเป็นง่อย เดินเข้ามาหาไอ้หนุนก็ไม่สนใจ มัวแต่นั่งดัดนิ้วเป็นพระเอกอ้าวหันไปเห็นแล้วทำไงดีล่ะอยู่ไม่ได้แล้วปั๊บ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 
ขนุน ไปตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ขนุน ยังไม่ไป
เอ๊ย ยังไงกันนะแม่มึงเอ้ย
รู้สึกอะไร
เฮ้ย
โอรสกษัตริย์ อาสนัย
ไอ้หนูโอรสต่ำไปลูกสูงนิดนึงเออ
สูง โอรสกษัตริย์ อาสนัย มายืนหัวใจ เป็นที่
เฮ้ย ฮะ
เจ้าพี่
โอ้
แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ แต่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 
เออ
แต่
อัศนัย
เออ เออ เออ
อัศนัยลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูกฮะ
เปล่าพี่ค่ะคือกระหม่อมฉันเดินทางมาไกล ก็เลย มีเหนื่อยมีล้ากันบ้างนะพี่ค่ะ
ตามสบายนะลูก
พี่ค่ะ มายืนหัวใจเต็มที่
อ๋อไปแล้วครับ
มองเห็นน้อง
เจ้าชู้นะเนี่ย
ราณ
ไอ้หนุนเลยไปีหาพ่อเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้โดนไอ้ไอ้โดน
น้อง
ไอ้บ้า
น้อง
ไอ้บ้า ไอ้ไอ้ไอ้คนผีทะเลวชิระบารมี นี่ฉันไม่ใช่เครื่องบำเรอความสว่างของเองนะ วงแขนก็เป็นมัดมัดในนาฬิกา
โอ้โห
อีกนิดเดียวก็ไม่รอด
ขนุน ไปหอมพี่สาวลาดีก็ได้เลย
พ่อเขา
เอาเหรอ ดูงามฉันเอ็ม แก้มเกต น้องแม่
มาที่มา
งามนัก ดูเอวอง วงพัก ช่างน่า รัก เต็มร้อย
ฮะ
ไม่มีรอย ที่ริ้ว อยู่ บนผิว สักหน่อย
เออ
เจ้าเรือดี นารี รา
อันนี้สวยมาก
ได้มีโอกาสปรากฏ มองเห็น ราชรส มาทำกระชดกระชอย ดูกิริยา ท่าที
ชื่นใจ
ทำลุกลี้ ลุกลน ให้ รู้สึกดึงชน ทำเหมือนกับคนเป็นง่อย เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
มีอะไรลูก
ดีครับ
ทำไมลูก
กำลังชอบ
เจ้าพี่อัศนัย
หอม